ครับช่วงที่สองกับรายการบอกเล่า เก้าสิบ จากสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนสังคมประเทศไทยนะครับพบกับท่านดรพิสิทธิ์ ลิอาธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ท่านจะมาพูดถึงทิศทางเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราควรเตรียมรับสถานการณ์ใดบ้างครับสวัสดีครับท่านดรพิสิทธิ์ครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับครับ
ครับ จะเรียนสอบถามว่าทิศทางปี หกห้า เนี่ยต้องดำเนินการยังไงบ้างครับในด้านเศรษฐกิจครับท่านครับ
ครับก็อย่างที่เราเห็นนะครับเรื่องของโอมิครอนเนี่ยมันก็ยังระบาดหนักมากขึ้นนะครับตอนนี้ก็ทั้งอเมริกานี่ก็มีคนเสียชีวิตแต่กว่า เก้าแสนรายแล้วจากไวรัสแล้วก็ยุโรปญี่ปุ่นเองเนี่ยนะซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่มีการฉีดวัคซีนสูงเนี่ยก็ยังหนีไม่พ้นว่าเกิดเกิดมากขึ้นนะครับฉะนั้นอันนี้ก็คือตัวการสำคัญที่ทำให้ธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจการเดินทางเนี่ยจะไปได้ลำบากดังนั้นผมก็อยากจะให้ให้ความเข้าใจกับพวกเราครับว่าเราจะไปหวังว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นมาโดยเร็วเนี่ยก็ก็คงจะไม่ง่ายอย่างไรก็ตามครับก็กล่าวกันในบางกระแสนะครับว่าตัวไวรัสโอมิครอนตัวนี้สุดท้ายมันจะกลายเป็นแค่หวัดธรรมดาหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าทางการแพทย์เขาชี้แจงแค่ไหนนะครับก็ถ้าหากมันเป็นตัวหวัดธรรมดาเนี่ยนะครับก็คือถือว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาคุณก็จะเดินทางกลับมาดังนั้นก็เรียนครับว่าเศรษฐกิจปีหกห้าเนี่ยตัวแปรใหญ่คือโอมิครอนตัวนี้ครับว่า
ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเราจะสามารถที่จะเดินทางท่องเที่ยวนะฮะหรือทำธุรกิจนะอย่างอย่างที่เคยเป็นหรือเปล่าถ้ายังเป็นสถานการณ์ที่การแพร่ระบาดมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยผมก็เป็นห่วงว่าเราจะต้องดูแลตัวเองให้เหมือนกับสองปีที่ผ่านมาครับ
อืม
ครับ
แล้วถ้ามองในส่วนของสถานการณ์อย่างนี้ในรัฐบาลเราเองมีการตั้งรับกับเรื่องนี้อย่างไรครับท่านครับ
คือในส่วนของทางการแพทย์เนี่ยผมไม่หนักใจนะครับเพราะว่าคุณภาพของบุคลากรในแพทย์ของสาธารณสุขของเราเนี่ยและก็เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆผมคิดว่ามีความพร้อมนะครับแล้วก็แน่นอนมันก็มีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องต้องจับจ่ายใช้สอยนะครับซึ่งเราก็คงจะต้องยอมที่จะต้อง ใช้จ่ายในส่วนนี้นะฮะถ้ามีการแพร่ระบาดหรือมีปัญหาเรื่องการใช้เงินมากขึ้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องส่วนของทางการเงินส่วนของทางบุคลากรเนี่ยก็ก็คงจะต้องรับได้เพียงแต่ว่าพวกเราในแง่ประชาชนเนี่ย ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับคือทำตามข้อแนะนำของทางหมอเขาครับในเรื่องของการ social distancing ก็ดีล้างมือก็ดีหรือพูดง่ายก็คือไม่ไปสุงสิงจับกลุ่มกับใครง่ายๆนะครับอันนี้ก็เป็นหลักสากลที่ปฏิบัติอยู่ ในส่วนของรัฐบาลเองนะครับ ที่ข่าวเรื่องการเมือง
ครับ
นะฮะกลุ่มนั้นกลุ่มนี้อันนี้ก็เป็นสามัญเป็นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นธรรมดานะครับระหว่างผู้ที่อยู่ในแวดวงนี้นะครับก็คงจะทราบว่ามันก็ถึงเวลาอีกสักปีสองปีก็จะมีการเลือกตั้งใหม่นะครับก็คงจะต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันทำตัวให้เป็นข่าวอะไรทำนองนี้ครับ
ครับทีนี้จะเรียนถามนิดนึงเกี่ยวเรื่องของสถานการณ์น้ำมันนะครับท่านดรวิสิทธิ์ครับคือปัจจุบันนี้ล่าสุดนี้น้ำมันอยู่ที่ประมาณบาร์เรลเก้าสิบเหรียญถูกไหมฮะท่านครับทีนี้มันส่งผลกระทบกับทางเศรษฐกิจไทยอย่างไรบ้างครับ
ครับ ใช่ครับ ผมเติมเติมน้ำ เติมน้ำมันไปเมื่อกี้เนี่ยครับผมเพิ่งเติมน้ำมันไปเมื่อนี้นะก็เกือบเกือบสองพันบาทนะครับถังเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ก็น่าเป็นห่วงครับเพราะว่าพวกประเทศที่มีน้ำมันอยู่เนี่ย
ครับ
ก็คงต้องเอาเปรียบพวกเราเต็มที่อย่างที่เคยครับเพราะว่าเป็นโอกาสเขาเนื่องจาก เจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาเขาก็อาจจะมีการลดไปบ้างนะครับ
ครับ
ในช่วงก่อนโควิดเนี่ยราคาเหลือแค่สามสิบยี่สิบเหรียญต่อบาร์เรลเพราะตอนนี้ก็เป็นทีของเขาที่เขาจะพยายามกดดันให้ราคามันขึ้นมา แต่ผมก็เชื่อว่ามันต้องเป็นตลาด demand supply ครับถึงเวลาเนี่ยพวกเราก็จะมีการหันไปหันไปใช้พลังงานมากขึ้นมากขึ้นนะครับพลังงานโซล่าซึ่งบ้านเราเนี่ยมีเหลือเฟือนะครับผมก็อยากจะให้รัฐบาลเนี่ยสนับสนุนเรื่องนี้ลดการใช้พลังงานฟอสซิลลงก็จะเป็นการดีกับสิ่งแวดล้อมโลกโลกเลยครับแล้วก็เป็นเรื่องที่พูดง่ายก็คือเทคโนโลยีก็มาแล้วนะครับต้นทุนของโซล่าตอนนี้มันต่ำกว่าการเผาไหม้โดยการใช้ฟอสซิลนะครับแต่ว่ายิ่งในการติดกระแสไฟฟ้าในการสร้างไฟฟ้าเนี่ยเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการที่ราคาน้ำมันขึ้นไปอย่างนี้ครับก็คงขึ้นไปไม่นานไม่นานครับพวกเราจะกลับไปใช้พลังงานสะอาดและจากนั้นนะครับพวกเจ้าของบ่อน้ำมันเนี่ยก็คงจะต้องพูดง่ายก็คือเดือดร้อนอย่างที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ครับ
ครับ อืม ในในประเด็นนี้เรียนถามท่านดรวิสิทธิ์ฮะมันเป็นไปได้ไหมว่าที่จริงๆในตัวรัฐบาลเองในเรื่องการปรับโครงสร้างราคาน้ำมันเนี่ยเห็นหลายๆฝ่ายบอกว่าจริงๆหน้าที่จะมีการลดภาษีเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันพอจะทำได้ไหมครับท่าน
ลดภาษีจริงๆก็ก็ควรต้องทำในจริงๆก็มีกลไกอยู่ก็คือกองทุนน้ำมันนะครับในในช่วงห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยกองทุนน้ำมันเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เก็บค่า
ครับ
contribution จากการซื้อน้ำมันขายน้ำมันของเราเข้ากองทุนก็มีเงินสะสมอยู่หลายหมื่นล้านนะฮะแต่พอมาปีที่แล้วเนี่ยพอราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นเราก็ยัง
ครับ
ก็จะหันกลับคือเข้ามาอุดหนุนเข้ามา subsidize ราคาน้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็คือมันมีการพูดง่ายก็คือว่าใช้กลไกตัวกองทุนน้ำมันอยู่แล้วนะครับส่วนในเรื่องของภาษีเนี่ยคิดว่า
ครับ
มันก็เป็นเป็นหนทางหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ควรจะใช้บ่อยเหมือนกับกองทุนน้ำมันนะครับเป็นกองเป็นเฉพาะแต่เป็นเรื่องโครงสร้างนะครับเป็นเรื่องที่อย่างน้อยทำให้ราคาเบนซินมันแพงก็ทำให้คนเนี่ยต้องหันกลับไปใช้พลังงานสะอาดอีกก็เป็นเป็นหนทางหนึ่งครับแต่ว่าแน่นอนครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งถ้าในกรณีที่ราคาน้ำมันมันพุ่งสูงขึ้นนะครับก็หนีไม่พ้นรัฐจะต้องใช้กลไกนี้เพราะว่ากองทุนน้ำมันก็ไม่นานนะครับก็คงจะติดลบแล้วก็ต้องไปกู้เงิน
อืม ครับ ครับ
เราคงจะไปกู้เงินที่จะมา จะให้เรา
แก้ปัญหา
น้ำมันราคาถูกคงไม่ได้นะครับแต่สุดท้ายรัฐก็คงต้องเสียเงินตัวเองไปบ้างครับ
ครับ ทีนี้เนี่ยมันอีกส่วนหนึ่งพอมีปัญหาระหว่างเรื่องสหรัฐกับรัสเซียนะฮะเรื่องของยูเครนก็เลยทำให้ทั่วโลกตอนนี้ราคาน้ำมันมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆตรงนี้เนี่ยปัญหาเนี่ยไทยเราได้รับผลกระทบแน่นอนในเรื่องของราคาน้ำมันมันก็จะส่งผลกับเศรษฐกิจด้วยตรงนี้เนี่ยในมุมมองของท่านเองเนี่ยท่านคิดว่าเราควรจะมีมาตรการอย่างไรบ้างครับท่านครับ
อ๋ออันนี้ก็เป็นเรื่องของมหาอำนาจของโลกเลยครับที่เขาจะเช่าทะเลาะกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ
ครับ
คือการที่มีเหตุการณ์ตึงเครียดแบบนี้
ครับ
นะครับก็ทำให้เขาสามารถโก่งราคาน้ำมันขึ้นไปได้
ครับ
อย่าลืมว่าตอนนี้อเมริกาก็เป็นผู้ส่งออกพลังงานนะฮะมีแหล่ง
อืมครับ
น้ำมันแก๊ส
อืมน่าคิดนะ
นะครับแล้วก็รัสเซียก็เป็นคนขายแหล่งแก๊สให้กับยุโรปขายน้ำมันนะครับล่าสุดก็มีข้อตกลงกับจีนว่าจะขายน้ำมันกับจีนเป็นจำนวนมากนะครับ
ครับ ครับ
อีกเรื่องเติมในยูเครนเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าประโคมข่าวกันเยอะมากในตอนนี้
อืม ใช่ครับท่าน
เป็นเหตุการณ์ที่รัสเซียเองเนี่ยก็คงจะไม่พอใจที่ยูเครนจะไปเป็นสมาชิกของนาโต้
ครับ
เพราะนาโต้เนี่ยก็มันก็เป็นศัตรูของของทางรัสเซียนะฮะก็ไม่อยากจะให้เพราะรัสเซียเนี่ยในในประวัติศาสตร์สองร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเคยโดนยุโรปบุกรุกรุกรานมาตั้งแต่สมัยนโปเลียนสมัยฮิตเลอร์นะทั้งประวัติศาสตร์รัสเซียเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะปกป้องตัวเองในในเรื่องพวกนี้นะฮะในเรื่องของดินแดนในเรื่องของการกลาโหมของเขาเนี่ยนะฮะในเรื่องการรักษาดุลยภาพในส่วนนี้แล้วก็ณเวลานี้ก็มีความไม่สงบในยูเครนอยู่นะฮะคนที่อยู่ทางฝั่งตะวันออกของยูเครนเนี่ยจะเป็นพวกหนุนตัวรัสเซียอยากจะแยกดินแดนนะก็มีการต่อสู้กันพอสมควรนะฮะรัสเซียก็ก็คงจะไม่พอใจถ้าเกิดคนกลุ่มนี้ถูก
ครับ
พูดง่ายถูก ทำร้ายมากขึ้นมากขึ้นนะฮะแล้วก็อาจจะเป็นข่าวที่ว่าเอาทหารเข้าไปแต่ตอนนี้รัสเซียก็คงจะเตรียมกำลังไว้ที่จะขู่ยูเครนอยู่เหมือนกันแต่ผมคิดว่าทั้งทั้งรัสเซียก็คงไม่ได้ประโยชน์อะไรนะที่จะไปบุกยูเครนนะฮะเพราะว่ามันก็มีแต่
ครับ
คือปัญหาเรื่องดินแดนตรงส่วนตะวันออกของยูเครนเนี่ยวันดีคืนดีก็อาจจะมีการประกาศแยกตัวออกมาจากยูเครน
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือสิ่งที่รัสเซียไม่ต้องการก็คือทางฝั่งตะวันตกเนี่ยก็คือยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยไม่ไม่รับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้
ครับ
นะครับที่กล่าวครับเพราะว่ารัสเซียก็มองว่าพวกนี้เป็นของข้างแคระนะฮะถ้าเกิดเป็นเป็นเป็นสมาชิกก็สุดท้ายก็อาจจะมาลุกรานตัวเองได้นะฮะก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ด้านหนึ่งนะครับผมก็มองว่าการที่อังกฤษก็ดีหรืออเมริกาก็ดีพยายามจะชูประเด็นเรื่องยูเครนเนี่ยจริงๆอังกฤษตอนนี้แล้วนายกเขาเนี่ยเป็นกำลังมีปัญหาการเมืองภายในอยู่
อืม ครับ ครับ ใช่
นะฮะถูกถูกกดดันเรื่องที่ไปจัดปาร์ตี้ตอนคริสต์มาสอะไรทำนองนี้นะครับ
ครับ
นะผู้คนก็ไม่พอใจในการเข้าชื่อกันขับไล่ที่จะให้มีการลงมติไม่ไว้วางใจต้นก็มองในแง่การเมืองเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นหนทางหนึ่งในการชูประเด็นความไม่สงบของยูเครนแล้วก็หันเหความสนใจของผู้คนได้ก็จะเป็นจะเป็นวิสัยหนึ่งของนักการเมืองประเทศนี้นะที่จะทำอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ แล้วในส่วนของจีนกับไต้หวันนะครับท่านส่งผลกับเศรษฐกิจไทยไหมครับ
คือคือตราบตราบใดที่ไต้หวันไม่ประกาศอิสรภาพนะฮะ
ครับ
ไม่ประกาศแยกตัวจากจีนเนี่ย
ครับ
จีนคงไม่มีเหตุผลที่จะไปผนวก หรือไปไปบุกไต้หวันอย่างที่เป็นข่าว
ครับ
นะครับแต่ว่าการที่กระพือข่าวพวกนี้ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็เป็น เหตุผลเป็นโอกาสที่ทำให้คนขายอาวุธเนี่ยก็มีโอกาสขายอาวุธได้
ครับ
นะฮะการสร้างกลาโหมก็ได้รับความสนใจได้รับการจัดสรรงบประมาณเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าถือว่ามันมีความไม่สงบ นะครับแต่มองในแง่ของทางจีนเองเนี่ยจีนไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรที่จะไปอยู่ไปไปลุกรานหรือว่าไปไปเอาไต้หวันเข้ามานะฮะก็ไป
ครับ
เพราะว่าถ้าหากเกิดเกิดยุคเกิดยุคขึ้นมามีการต่อสู้กันมาก็มีแต่ความเสียหายนะทุกคนล้มตายกันนะก็คงไม่เป็นประโยชน์นะครับเสียต่อเศรษฐกิจของจีนเองเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าจีนเนี่ยคงจะขู่คือไม่ต้องการให้ไต้หวันเนี่ย
ครับ
แยกตัวเป็นอิสระนะยังต้องถือว่าเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็อยู่เป็นอย่างนี้ไปนะตราบเท่าที่เป็นมาในในตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสี่เก้าครับผมเชื่อว่าในเหตุการณ์ไต้หวัน
ครับ
กับจีนเนี่ยไม่น่าจะบานปลายแล้วก็ไม่น่าจะมีผลอะไรต่อสถานการณ์ในในแถบบ้านเราในแถบนี้ครับ
ครับ ครับ ทีนี้เรามาดูในทิศทางการส่งออกในปี หกห้า ของไทยเราเองเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของเกษตรที่ทางพรรคดูแลอยู่เนี่ย ตรงนี้ในด้านของพาณิชย์เป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับจีนเนี่ยต้องถือว่าเป็นตลาดใหญ่ครับที่ค้าไทยเนี่ยจะเป็นที่สนใจมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกผลไม้ต่างๆที่เขาไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องพยายามรักษาตลาดนี้ให้ได้แล้วก็ระบบการขนส่งโลจิสติกส์ต่างๆเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะเข้าไปดูแลให้มีความคล่องตัวซึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ในรัฐบาลตอนนี้นะครับทางพรรคเองเนี่ยมีรัฐมนตรีเกษตรรัฐมนตรีพาณิชย์
ครับ ครับ
อยู่ด้วยกันเนี่ยก็สามารถประสานนะฮะที่จะทำนโยบายให้มันเป็นหนึ่งเดียวครับคือแล้วก็มีการตลาดเกิดขึ้นนะโดยเฉพาะยิ่งอย่างอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการจัดให้ส่งทุเรียนทางเครื่องบินเกิดขึ้นนะฮะก็จะบายพาสระบบด้วยจะต้องไปตามด่านต่างๆแล้วก็มีความรวดเร็วขึ้นนะครับก็เราคิดดูนะครับว่าประชากรจีนพันกว่าล้านคนเนี่ยพันสี่ร้อยล้านคนนะครับถ้าเราสามารถส่งทุเรียนได้ปีที่แล้วก็ส่งไปแสนกว่าล้านบาทนะฮะก็ก็คงจะได้แค่ไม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 ่กี่เมืองแต่ว่าถ้าเกิดเราจะส่งออกให้เต็มที่เนี่ยก็น่าจะยังมีโอกาสเยอะนะครับแล้วก็จะเป็นสินค้าจีนเองก็ผลิตไม่ได้เพราะเพราะทุเรียนเนี่ยมันเกิดขึ้นเฉพาะในเขตเมืองเราเท่านั้นนะครับ
ครับ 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 ทีนี้เรียนเรียนสอบถามท่านฮะในในส่วนของนโยบายทางการเงินเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยตอนนี้นโยบายในเรื่องการเงินเนี่ยมีการผ่อนปลนช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ยังไงฮะบางทีผมยังมองว่าบางครั้งธนาคารเองก็ยังไม่ช่วย เอส เอ็ม อี เท่าที่ควรเลยฮะท่าน
ครับจริงๆผมคิดว่า ในส่วนของแบงก์ชาติเองเนี่ยเราก็พยายามทำตามนโยบายของรัฐในเรื่องของการสร้างซอฟต์โลนในปีหกสามนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าซอฟต์โลนที่ตั้งไปห้าแสนล้านเนี่ย
ครับ
ก็ ใช้ไปเพียงประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็อีกหน้าต่างใหม่ก็คือให้การให้กู้กับแบงก์ที่จะปล่อยกู้ต่อที่จะเป็นการไป rehab นะครับแล้วก็ไปช่วยในเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้ให้กับเอเจนต์แต่ผมคิดว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงสองปีนี้นะครับ
ครับ ครับ
จะให้การปล่อยกู้มากขึ้นอย่างที่เป็นมาเนี่ยก็คงจะไม่ค่อยเกิดประโยชน์อะไรเท่าที่ควรเพราะว่า
ครับ
ฐานะการเงินหรืองบดุลของ ทุกแห่งนะครับก็คงจะปัญหาว่าทุนเนี่ยมันขาดทุนก็ทุนก็ลดลงนะแล้วก็ยิ่งในธุรกิจของท่องเที่ยว
ครับ
แม้ว่าจะมีบางธุรกิจจะไปได้ดีมากนะครับธุรกิจบางบางธุรกิจเช่นธุรกิจเหล็กนะหรือธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของยานะครับพวกนี้คงจะไปได้ดีหรือโรงพยาบาลก็ตามแต่ว่าที่เกี่ยวกับ เอส เอ็ม อี ที่เป็นเรื่องของท่องเที่ยว
ครับ
เรื่องของโรงแรมนะฮะเรื่องของร้านอาหารเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยนะครับปัญหาคือว่าทุนที่มีอยู่เนี่ยมันลดลงไปเรื่อยๆนะครับจริงๆสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของทุนใหม่ที่ต้องใส่เข้าไปนะครับผมก็ได้คิดกับคนในพรรคอยู่นะครับว่าน่าจะมีการคืนภาษีให้กับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่เสียภาษีมาอย่างดีก่อนโควิดนะตัวที่อย่างนี้ธุรกิจท่องเที่ยวนะอย่างธุรกิจท่องเที่ยวที่เสียภาษีมาเมื่อปี หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง มาแล้วก็ถึงเวลาสามเจอโควิดปั๊บเนี่ยมีปัญหาเนี่ยนะครับขาดทุนมากมายเราก็น่าจะมีกลไกที่จะคืนภาษีให้กับธุรกิจที่เขาเสียภาษีมาอย่างดีนะครับให้เขามีทุนขึ้นมาเพราะว่าลำพังแค่ปล่อยให้เงินกู้เนี่ยกับแบงก์ก็จะมีปัญหาเรื่องความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงเพราะว่าปกติก็จะดูสัดส่วนของหนี้ต่อทุนถ้าทุนลดไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ก็มีเงินปล่อยกู้เขาก็ปล่อยไม่ได้เพราะมันติดขัดด้วยกลไกทางการเงินนะครับเขาต้องการทุนมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นระบบเราเนี่ยน่าจะมีวิธีการใหม่ที่จะใส่ทุนให้มากขึ้นนะครับมากกว่าที่จะใส่เงินกู้มากๆหรือไม่ก็เป็นเป็นเงินกู้ที่มีหลักประกันนะอย่างเช่นบสยก็ต้องทำหน้าที่ทำงานที่มากขึ้นครับ
ใช่ อืม อีกอันประเด็นหนึ่งก็อยากจะเรียนสอบถามท่านในกรณีเรื่องของเงินดิจิตอลหรือเรื่องบิตคอยน์หรืออะไรพวกนี้ณปัจจุบันในปีหกห้าเนี่ยกระแสเหล่านี้มาแรงและตอนนี้เราจะเห็นว่าหลายๆโดยเฉพาะธนาคารในประเทศไทยออกมาประกาศเรื่องของเหรียญนะฮะในเรื่องบิตคอยน์ตรงนี้ท่านมีความเห็นอย่างไรบ้างครับในเรื่องของ
สวนทางกับจีนเนาะสวนทางกับจีนอยู่
วิ วิ
คือข้างนี้ผมก็อยากจะให้เราทางเทคโนโลยีนะครับ
ครับ
คือมีความรู้และก็มีความเข้าใจกันมากขึ้นแต่ข้างนี้เนี่ยผมก็อยากจะให้เห็นว่าในประวัติศาสตร์ของโลกเนี่ยมันมีการง่ายก็คือว่ามองอะไรที่มันเป็นกำไรจนเกินเหตุนะครับแล้วก็มีการปั่นราคาจนเกินเกินเหตุนะครับหลายครั้งหลายครั้งในประวัติศาสตร์เศรษฐกิจโลกเนี่ยนะครับแต่ละครั้งก็ทำให้ขึ้นทำให้คนเนี่ยเสียหายกันไปมากมาย
ครับ ครับ
นะครับในเรื่องของบิตคอยน์นี่ก็เช่นกันนะครับผมก็อยากจะให้เห็นทั้งสองด้านว่าข้างหนึ่งมันอาจจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ในเรื่องของตัวที่ว่าเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่มันมีบล็อกเชนทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการได้ภาพมากขึ้นกว่าระบบเดิมๆนะแล้วก็มันเป็นกลไกที่อาจจะเป็นกลไกในอนาคตที่จะมีการใช้มากขึ้น
ครับ
นะธนาคารต่างๆที่แต่เดิมทีเนี่ยเคยเป็นผู้ผลิตเหรียญกษาปณ์เป็นผู้ผลิตธนบัตรต่อไปก็จะต้องมีการเป็นผู้ผลิตเหรียญคริปโตขึ้นมาเพื่อจะคนใช้นะแล้วก็เป็นผู้คุมปริมาณเงินเหล่านี้ด้วยตนเองนะครับมากกว่าที่จะเป็นที่จะปล่อยให้มันเป็นไปตามกระแส ที่เป็นอยู่ตอนนี้ณเวลานี้มันมีความสับสนแล้วว่าไอ้คริปโตเนี่ยมันเป็นทรัพย์เพื่อการลงทุนหรือมันเป็นสื่อในการชำระเงินถ้าเป็นสื่อในการชำระเงินเนี่ยแบงก์ชาติต่างๆก็จะไม่ยอม
ครับ ครับ
ก็จะมาทดแทนเงินสกุลต่างๆของเขาไม่ว่าจะเป็นเมืองจีนหรือไทยก็ตามณเวลานี้ที่เรายังดูอยู่ก็คือว่ามันเป็นสินทรัพย์เพื่อการลงทุนเพราะว่าราคามันพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นนะแต่แต่ว่าการพุ่งขึ้นของราคาเนี่ยมันไม่ได้มีพื้นฐานทางเศรษฐกิจหรือทางธุรกิจทั้งสิ้นนะครับที่ว่าเออราคาสินค้าต่างๆหรือหรือธุรกิจต่างๆเช่นพวกเทคโนโลยีมันดีนะเราลงทุนแล้วจะได้ผลตอบแทนสูงขึ้นมันมีลักษณะคล้ายๆทองคำครับ
ครับ ครับ
คือตัวมันเองเนี่ยมันไม่ได้สร้างคุณค่าอะไรนะฮะแต่ทองคำก็ราคาพุ่งเอาพุ่งเอาแต่ว่าทองคำเนี่ยก็จะเป็นตัวสะท้อนว่าคนเนี่ยไม่มีความเชื่อถือในเศรษฐกิจ
อืม ครับ
ในเรื่องของค่าเงินก็จะไปไปหาทองคำนะฮะเพราะแต่แต่ตอนนั้นแต่ไรมาเป็นร้อยเป็นพันปีเนี่ยมนุษย์เนี่ยก็ถือว่าทองคำเนี่ยเป็นสิ่งที่เชื่อถือได้ไอ้บิตคอยน์ตัวเนี้ยนะฮะจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแล้วก็ไม่แน่ใจ
ครับ
นะครับแต่สุดท้ายถ้าเกิดแบงก์ชาติต่างๆออกมาคุมนะฮะดูแลให้ดีอย่าเกิดการเอาเปรียบกันหลอกกันนะฮะแล้วก็ให้มันมีการลงทุนที่มันมันพูดง่ายก็คือว่าโปร่งใสเนี่ยนะครับณเวลานี้นะครับแม้กระทั่งประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าเขาจะทำอะไรกับเรื่องนี้ดี
ครับ อืม
นะครับเขาก็มองดูประเทศอื่นแม้กระทั่งประเทศไทยทำอะไรไปเนี่ยเขาก็หันมาศึกษาว่าที่แบงก์ชาติไทยทำเป็นระบบ แซนด์บ็อกซ์ต่างๆเนี่ย
ครับ
แล้วสุดท้ายมันออกมาอย่างไรนะครับก็คิดว่าข้างหนึ่งเราอาจจะต้องเปิดพิจารณาเรื่องนี้อย่าไปติดไปที่เดียวนะครับเช่นเรื่องภาษีเนี่ย
ครับ
จะเก็บอาจจะยอมได้ไหมยอมไม่เก็บภาษีสักสามปีห้าปี
อืม
ให้ให้ระบบนี้เนี่ยมันมันเกิดขึ้นมาได้นะไม่งั้นก็จะไปอยู่ต่างประเทศต่างประเทศหมดแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องมีกลไกในการดูแลแจ้งเตือนนะหรือห้ามหรือเอาลงโทษการหลอกหรือการโฆษณาที่เป็นลักษณะที่ว่าไม่เป็นจริงนะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าทางกลตกับแบงก์ชาติเนี่ยคงต้องทำงานหนักในเรื่องนี้ครับ
ครับ ในภาพรวมทั้งหมดในปี หกห้า ท่านครับ เอ่อ เศรษฐกิจไทยโตกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ ในมุมมองของท่านครับ
ปีหกสี่ที่ผ่านไปเนี่ยต้นปีเนี่ยนะฮะครึ่งแรกเนี่ยเราก็ดูเหมือนว่าโควิดจะไม่ค่อยมีปัญหาก็จะฟื้นตัวขึ้นมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่พอมาครึ่งหลังเนี่ยโควิดตัวเดลต้ามันผุดขึ้นมาแล้วก็ครึ่งหลังก็ยังมีโอไมครอนอีกนะครับผมก็เป็นห่วงอยู่ว่าไอ้สองเปอร์เซ็นต์ที่ได้มาตอนต้นปีเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนครึ่งแรกเนี่ยมันถูกตัดหายไปหมดนะเพราะฉะนั้นเราต้องรอดูว่าเศรษฐกิจปีหกสี่ที่ผ่านไปแล้วเนี่ยมันมันตกนะติดลบหรือเปล่านะครับส่วนในปีหกห้าเนี่ยโดยศักยภาพเนี่ยเราน่าจะโตได้เกิดอย่างน้อยก็สี่สามสี่เปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับโดยเฉลี่ยก็ควรจะเป็นแต่ปีหกสี่ที่ที่ที่เป็นมานะครับแต่อย่าลืมว่าในช่วงปีนี้นะครับเป็นปีที่จะมีเหตุการณ์หลายอย่างมารุมเร้านอกจากเรื่องของความไม่แน่นอนของตัวโควิดแล้วเนี่ยยังมีเรื่องเงินเงินเฟ้ออีกนะฮะเงินเฟ้อที่ต้องทำให้มีการปรับดอกเบี้ยขึ้นเนื่องจากแบงก์ชาติอังกฤษนะครับเมื่อสองวันที่ผ่านมาก็ปรับดอกเบี้ยขึ้นไปรอบหนึ่งหลังจากที่ปรับมาแล้วในเดือนธันวาคมแล้วก็แบงก์ชาติอเมริกาก็คงจะตั้งตั้งใจต้องปรับดอกเบี้ยแล้วก็ใช้นโยบายการเงินที่บีบรัดนะฮะเงินที่เคยปล่อยมามากมายที่เป็น
ครับ ครับ
คิวอีกว่าเก้าล้านล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยก็คงต้องดึงกลับเพราะว่าเขาก็ประกาศแล้วเขาก็จะต้องลดพลังชีพลงเพราะฉะนั้นปีนี้ในแง่ของการเงินก็จะมีความผันผวนมีการปรับขึ้นปรับลงของราคาสินทรัพย์ทางการเงินนะฮะดอกเบี้ยพุ่งก็ทำให้ราคาของบัตรเนี่ย
อืม ครับ
ตกนะครับก็มีผลกระทบต่อธุรกิจการเงินพอสมควรเพราะฉะนั้นมันมีปัจจัยที่มาเพิ่มจากเมื่อก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของปัญหาเงินเฟ้อนะฮะ
ครับ
ปัญหาเรื่องของแรงงานขาดแคลน
ครับ
นะฮะ ญี่ปุ่นหรืออเมริกาหรือ ยุโรปตอนนี้ก็เจอปัญหาขาดแคลนแรงงานในบ้านเรานี่ก็เช่นกัน
ครับ
กับซาอุดิอาระเบียที่มาญาติกับประเทศไทยตอนนี้ ผมคิดว่าเหตุผลหนึ่งที่อยากได้แรงงานไทยนะฮะและจริงๆแรงงานไทยตอนนี้ก็ขาดแคลนเนี่ยรัฐบาลก็ไม่ควรจะต้องส่งเสริมให้แรงงานแรงงานไทยไปซาอุหรอกครับ
อืม
จริงดูแลแรงงานไทยให้ดีๆในเมืองไทยให้อยู่กับครอบครัวน่าจะดีกว่านะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องการเงินเรื่องของแรงงานเนี่ยมันจะมีผลต่อการขยายขยายตัวของเศรษฐกิจ อย่างอย่างมากในปีหกห้านี้นะครับแล้วก็แน่นอนปัญหาการเมืองที่เรากล่าวเมื่อกี้เนี่ยนะครับก็ก็หวังว่าคงจะเป็นเพียงการการบล็อกกันนะฮะไม่ได้มีการลงไม้ลงมือกันเพราะว่าถ้ามีก็จะมีการบอยคอตกันแล้วก็เรื่องราคาน้ำมันอีกนะครับก็
อืม
ไม่น่าจะเป็นไปมากมายอันนี้คือปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญในปีหกห้าครับ
ครับผม เอ่อ เรียนถามคำถามสุดท้ายฮะ ไทยเราจะเป็นเจ้าภาพประชุมเอเปกนะครับ มันส่งผล เอ่อ ในภาพในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยไหมครับท่านครับ
อย่างที่เรียนนะครับเอเปกเนี่ยมันเป็นฟอรัมผู้นำของประเทศในเอเชียแปซิฟิก
ครับ
บวกกับทางฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกก็คืออเมริกา
ครับ
แล้วก็ทางละตินอเมริกาเม็กซิโก แคนาดาเปรูเหล่านี้เป็นต้นนะฮะ
ครับ
ชิลีก็มาประชุมหารือกันนะฮะซึ่งในการประชุมครั้งนี้นะครับ
ครับ ครับ
ด้วยเหตุผลของปัญหาโควิดเนี่ยก็คงไม่สามารถเดินทางเข้ามาได้
ครับ
นะคงต้องมีการประชุมเป็นแบบ virtual เป็นแบบทางไกล
อืม
อย่างอย่างที่จัดขึ้นมาในสองปีที่ผ่านมา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผลได้จากการเดินทางท่องเที่ยวคงจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ
ครับ
แล้วก็มันก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่อกันเพราะฉะนั้นจริงก็ต้องยอมรับครับว่าเอเปกในปี สองสองปีนี้
ครับ
นะครับเราจะเราเราคงจะไม่สามารถหวังผลอะไรได้มากนะครับเพราะว่ามีการจัดต่อเนื่องแต่ละปีแต่ละปีก็ผลัดเปลี่ยนไปปีประเทศนั้นประเทศนี้นะครับแล้วก็ผู้นำก็พูดง่ายก็คือกระชับความสัมพันธ์กันแต่ว่าในกรณีของประเทศไทยเราเราไม่มีปัญหา
อืม ครับ ครับ
นะกับประเทศไหนในช่วงนี้นะไม่มีเรื่องอะไรที่เราจะต้องไปหารือหรือไปไปพูดง่ายไปขอร้องเขานะครับมีอย่างเดียวก็คือณเวลานี้มหาอำนาจทั้งสองที่ก็แบ่งขั้วแยกขั้วกันมากขึ้นนะฮะทั้งรัสเซียทั้งจีนก็อยู่ในเอเปกด้วยนะฮะแล้วไทยก็อยู่ตรงกลาง
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางตัวให้ดีนะฮะไม่ไม่ไปข้างใดข้างหนึ่งเพื่อเพื่อจะไม่ให้เกิดปัญหาการที่จะถูกกีดกันหรือว่าถูก บีบรับเอเปกไปนะครับ
ครับ ก็สุดท้ายนี้ทางสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยต้องขอบคุณท่านดอกเตอร์พิสิทธิ์ ลิยธรรมนะครับ ที่ให้เกียรติทางรายการบอกเล่าเก้าสิบจากสมาคมนะครับ ขอบคุณนะครับท่านครับ
ขอบคุณท่านนายกครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณท่านครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับก็
ครับขอบคุณครับ
ก็ถือว่าได้ความรู้ให้กับประชาชนได้รับรู้ทิศทางเศรษฐกิจเนาะ
ใช่
ที่ท่านไม่ให้พูดให้ฟังเรื่องนี้ทุกคนก็เตรียมตัวนะฮะ
ใช่
เราคงต้องใช้น้ำน้ำมันแพงกันต่อไปอีกนานไหม
<laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงสามเรามาสรุปกันดีกว่านะว่าในภาพเศรษฐกิจในภาพรวมทั้งหมดจะเป็นยังไงนะครับเราพักเบรกสักครู่เรามาช่วงสุดท้ายของรายการบอกเล่าเก้าสิบจากสมาคมครับพักเบรกสักครู่ครับ
<laughs> ครับครับ